สบายดีพี่น้อง ออกจากงานพระธาตุแล้วก็พากันมากินน้ำอันนี้ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเด้อ นี่ขายดีดี คนหลายหลาย งานนี้ขายดีเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก อันนี้ของบ่าวเพชรน้ำกะปิของบ่าวเพชรก่อนนี่น้ำกะปิ
ครับ
อันนี้น้ำปลาแดก
ชื่อเราคุณแม่เลย
ของแม่หมอนน้ำปลาแดกพี่น้อง
กินจับเลยจ้า โดนแนวนั่นบ่บ่ซิม
มาแซ่บๆอันนั้นก็ไข่ปิ้ง อันนั้นนะเป็นเห็ดเป็นธงเป็นธงใครจะเอาเป็นธงก็ได้เด้อพี่น้องข้างหลัง
เอาบ่บอกผิด
ใครจะซื้อเป็นธงมากินอยู่บ้านก็ก็ได้อันนั้นนะที่เป็นธงเป็น
คือกันนะมันจะงาม
ไปบริการ
ธงนะ
เอาโอเคไหมไหมไหม
เองเอาเมื่อยย่าง
ใส่พริกป่น
ยับเข้ามาใกล้ๆเมียที่หลังมันจะงาม
บ่เผ็ดก็ใส่พริกอันนั้น กินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกพี่น้อง
คำสั่ง
กินแล้วก็ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยแดดแดดเบิ่งนะก็บรรยากาศข้างนอกนะ แดดแห้งขนาดเลย
พี่น้องเขาเจ้า
โอ้
เลิกงานมา
คนก็มาจอดกินข้าวปุ้นอยู่นี่หลายหลาย ขายดีขนาดเลยอืม
หน้าโลตัส
เออ
ง่ายๆจบเนาะ หน้าโลตัสเนี่ย
น่ะ
ขนาดแล้ว
เออ เห็นบ่นะ
เลือกป้ายมันวะ
ร้านนะคนหลายขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยร้านนี่นะขายดีอะไร
รีวิวให้เพื่อนพร้อมพี่น้อง
อืม
มันหลบเป็นดอนเนาะ
แบบนี้ก็ออกมา ของเด้อพี่น้อง คนได้ยินว่าเสียงเพลงเสียงตู้อยู่ทางฝั่งลาว
มองนะบ่แม่เขาเจ้าขามมาน่ะ
บ้านปากเซ เด้ขามท่าเรือเขาสิไปก็ได้ขามเรือไปก็ขามเรือมา
บ่
เออ
เสียอันจับบัตรจับเบอร์บ่
เออ เขาเห็นหนังสือขามไปเที่ยวหัน หนังสืออยู่นี่แหละตมนี่นี่แหละไปเที่ยวลาว ค่าเรือห้าสิบบาทไปกลับ อืมเห็นบ่พี่น้อง ทางลาวนี่สิม่วนมีลำวงเด้อพี่น้องเด้อบ้านปากเซเด้อ โอ้ฟังทางไหน บรรยากาศ พากันออกมาเล่นอยู่ห่มต้นขามนี่แหละ นางเล่นกินขนมขนมนางเล่นห่มเย็นพี่น้อง มันบ่ทันอยากออกเมื่อนางเล่นสักก่อน มามากินขนมน้ำกันนี่ กินขนมอันนี้ลองเบิ่งเด้อนี่ อันนี้จะเป็นหมากอีหยังนี่ ป้าตู่ดังอะไร นี่มากินหมากอันนี้น้ำกันเด้ออืม
มาเข้ารัก
อืมมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องนั่งห่มเย็นสบาย
เอาบัดนี้
มาพี่น้องมากินเบิ่งขนมอันนี้เบิ่งเด้อ
พักผ่อน
แม่มอนก็บ่เคยกินขนมอันนี้
กินกระแซบขนม
มันมีงา มีหยังหมักข้าวบ่นี่
ข้อยก็อิ่มแล้วนะ
เจ็ดแสดงว่า
ข้อยกินนำบ่ได้แล้วข้อยบ่มัก
อันหนึ่งสามสิบห้าบาท
ข้อยบ่มักกินขนม
เอาแล้วแนวข่อยบ่เคยกินข่อยก็สิกินลองเบิ่ง <laughs> มา อืมมันมีงา มีมะพร้าวเขาใส่ ป้าตู่ทางลาวดังเลยพี่น้อง
แม่น
อืม ขนาดเลย เออ ว่าได้จะขามไปเล่นนะ ข้าลงเฮือขึ้นเฮือนะ ขึ้นตะพังเขาเลยเฮือกอะ นี่ด่านเฮืออยู่นี่ คนหลาย พันเมื่อไปเนี่ยกับคนหลายเนี่ยเฮือนะแหน่กันขึ้น
คนลาวถึงเขาขามเขาขามนี่บ่ขามมานะ
อืม อืม ข้ามนี่มาทั้งเฮือกับข้ามมานี่นะ
เขาเอิ้นบ้านอิหยังอะนะบ้านปักเซ
บ้านปักเค
เขาคือเอิ้นบ้านปักเซ
อืมก็บ้านปักเคบ้านปักเคบังไผ่ เคบังไผ่ตกมาฮะ อืมขนมนี่เป็นอันนี้เนาะ เป็นแข็งแข็ง มันมัน เต้นเทคแล้วน่ะ อ้าเขาเป็นตู้มาพี่เนาะ เป็นตู้มาทางเลย
เฮ้ยบ่ฮ้อนเฮาดอก
ไม่ว่าเสียงเพลงเขาบ่จัก
บ่เป็นบ่เป็น มันเสียงเพลงแบบนั้นบ่เข้าดอก
เวียดฮ้อนนี่สารวงเต้น ใช่สิฮ้อนเนาะ ทางนี้ก็ขามประเด็นทางบุญร้ายเห็นได้ ขามไปเต้นระวงแล้ว เต้นระวงกลางเว้น อันนั้นเป็นอย่างร้านอาหารได้อยู่รุมนี่ เห็นบ่
เลือกแล้ว
อันเด้
ยามแมลงมั้งอันนี้ร้านเหล้าเขา
เออยามมื้อแลง ร้านอาหาร เย็นด้วยห่มมะขามนี่
มันบ่ได้เอาเนาะ
เออบ่ได้เอา
แสดงว่าคนไทยก็ข้ามไปเล่นหั้นแหละเนาะ
โอ้ยคนไทยขามไปบักละลาย
บ่
อืมบ้านปากเซ
เออ
เขามักไปกินเหล้าทั้งนั้น
ป๊าบุญใหญ่คือกันได้แม่เออรถจอดจนว่าเต็มริมโขงเลย
อ่าบุญไงคนเต็มเลย อยู่หั่นนะ เขาจะไปกินเหล้ากินเบียร์ทั้งนั้นเพราะว่าเบียร์มันถูก <laughs> เหล้ามันถูกเลย
ฝั่งลาวมันถูกกว่าอยู่ไทยเนาะ
อืม มันถูกกว่าอยู่ทางนี้ เขาก็ขามไปพุ่นเลยยาสูบยาหยังเขาก็ซื้อติดไม้ติดมือมาแล้ว
อืม ดีเนาะ
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ติดไม้ติดมือมา
อืม
มันถูกดิจ้ะ เหล้าเบียร์บ่แพง
ฝั่งไทยเบื้องขวาฝั่งลาวเบื้องซ้าย
อืม
อ๋อเสียงชัดดีเลยเนาะแม่เนาะ
อืมเสียงดังๆ
เสียงบึ้มๆเลย แต่ผมนั่งงันผมเดียวบ่เห็นหน้ามือถือผมคันอยู่นี่มันมืดเดียวเห็น
เฮ็ดบัตรไปก็ห้าสิบบาท
ข้าวเดียวเลย
ค่าเรือ ไปกลับห้าสิบบาท
เขาเข้าใจว่าเป็นงานนะแม่เนาะ
อืม ทางพุ่นมาพี่ห้าสิบพันกีบ ไปกลับ ทางไทยเฮ็ดไปห้าสิบบาท ห้าโมงหมดเฮือนะ ห้าโมงแลง แต่ว่าขั้นแท้ๆแล้วก็คืองานราชการไปสิก็งานบุญได้นี่นะ ทุ่มหนึ่ง หมดบ่ซั่นซะ ขามนะ มันเป็นงานเด้เถื่อเมื่อค่ำเมื่อมืด
ห่วงงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นเย็นไว้เป็น
ผู้แดดจ้าอะไรได้พี่น้องมื้อนี้แดดแดด แดดแท้แดดว่า พากันรอลิ้นอยู่นี่นะหอนโมงมาหน้าเลิกโรงเรียนก็เอามาหน้าเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ยังไม่ได้กลับไปกลับมา รอเล่นแถวนอก สามโมงเลิกโรงเรียนแล้วก็ไปรับร้านหนึ่งเมื่อเลย บ้านแคมคลองในทางหาปลากิน ท่านผู้ดุ ใส่มอง หาปลาขาย น้ำแปดกับพ่อด้วยมัน
อืม
นี่โตอยู่ เออเขาบ่เคยกินจะเถื่อหมากเนี่ยแซ่บมันเนาะ เพราะเขาจะขายแพงโลละสองร้อย อันนี้ของกินกับข้าวแม่หมอนเด้อเนี่ย นึ่งข้าวฮ้อนๆกินเนี่ย คักเลยแหละ
เอ้า
คืนบ่ไกลมีน้อย
อืมอืม
นะโอเคพี่น้อง อืม บายเด้อคลิปนี้ก็ได้ แต่จะพากันไปทางใดต่ออีก ไปเรื่อยๆอืมพี่น้องเนาะ
เวลามันใกล้แล้ว เมื่อแล้วอืม
อืม
โอเค โอเค
อืม โอเค